สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะครับผมเป็นกัปตันทีมนะครับลิเบโรสาวทีมชาติไทยที่ไปเล่นลีกต่างประเทศกับสโมสรอาเซเรลบากูลีกอาเซอร์ไบจานนะครับ สำหรับแป้นปิยนุชแป้นน้อยลิเบโรทีมชาติไทยเจ้าตัวยังไม่ได้บินกลับประเทศไทยเพื่อทำการฝึกซ้อมแคมป์ทีมชาตินะครับแป้นยังไม่ได้เข้าแคมป์นะยังอยู่ที่อาเซอร์ไบจานครับผมซึ่งแป้นเนี่ยก็ได้บอกกับแฟนๆชาวไทยนะครับว่าแป้นจะขอคว้าแชมป์ลีกอาเซอร์ไบจานซะก่อน สโมสรอาเซเรลบากูนะครับตอนนี้อยู่ลำดับที่หนึ่งหัวตารางเลยนะมีโอกาสลุ้นแชมป์เป็นอย่างมากนะครับสำหรับปิยนุชแป้นน้อยโอเคช่วงนี้เป็นเทศกาลสงกรานต์นะครับทุกคนก็ดื่มด่ำกับความสุขเล่นน้ำกันอย่างแฮปปี้เช่นเดียวกันกับปิยนุชแป้นน้อยนะครับเจ้าตัวก็เล่นสงกรานต์ที่ประเทศอาเซอร์ไบจานพร้อมๆกับเพื่อนร่วมทีมไปดูพร้อมกันเลยครับ เราจะได้เห็นนะครับว่าแป้นปิยนุชแป้นน้อยมีความสุขกับเพื่อนร่วมทีมมากมีนักวอลเลย์บอลของโดมินิกันด้วยนะครับมาร์ติเนสก็ยังไม่เข้าแคมป์ของโดมินิกันเช่นเดียวกันเฮ้ยอันนี้น่าสนใจนะครับผมโอเคนะเดี๋ยวแป้นกลับประเทศไทยยังไงก็เดี๋ยวแอดมินแจ้งข่าวนะครับรวมไปถึงว่าแป้นเนี่ยจะได้แชมป์ลีกอาเซอร์ไบจานหรือไม่แอดมินก็จะแจ้งข่าวอีกเช่นเดียวกันครับ